เราต้องรู้จักประมาณตัว
เราต้องรู้จักอะไรนะ
ประมาณตัว
ประมาณตน
ไม้ซี่จะไปแมทไม้ซุงได้ไงวะดูน้ำหนักตัวมันก็ช่วย
ใครเป็นไม้ซี่ใครเป็นไม้ซุงอ่ะ
ดูก็รู้
อันนี้ไม้ซี่กำลังทำใช่ไหม อ๋อแล้วทำขนมปังปลอมแบบพี่จิ๊บเหรอ
โอ้โห อย่าเลย
อะไรนะ
อย่าเลยมันเหมือนกับแบบแม่ค้ามือสมัครเล่นกับ S&P อ่ะ
S&P
ไม่ใช่ว่าดูถูกตัวเองนะ ต้องรู้จักตัวเอง
สมบัติสำนวนเหลือเกิน
ประโยชน์ของพุงคืออะไรครับเอาไว้ดันครับ
เอาไปดันหม้อครับ
ดูครับ ถ้าไม่มีพุงมันเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหม
What?
ขายเลย ยากเลยขายดีก็ต้องขายนะ
เขาจะกล้ากินไหมอะขี้มือเต็มเลยเว้ย
ขายไม่ได้เนี่ยลำบากคิดหนักจริง ถ้าใจดีมันต้องเป็นถ้วยแบบถ้วยตวง
อืม
มันจะได้ผล
มันอุปกรณ์อะไรก็ได้
มันจะได้ผล
ขอให้อร่อยแล้วกัน ขอให้สำเร็จแล้วกัน ถ้าสำเร็จอะเขามองข้ามอุปกรณ์ไปหมดแหละ
อยู่บ้านไม่เคยพลาดอ่ะ สมัยตอนอยู่บ้านนะทำใหม่ๆแต่พอมาอยู่นี่แล้วแบบนี่มันต้องมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองต่างแดน
อืม อืมเหรอเมื่อก่อนอยู่ไหนอะ
อากาศ สวิต
สวิต สวิตไฟเหรอ เดี๋ยวจริงจังนะครับเราปกฮานะครับ ไหน
มากเลย
ดูมันเหมือนกับไม่ต่างกับไอ้ขนมปังน้ำเต้าหู้เลย ทำไมมันเหมือนกันเลย
ถ้าตกมือไม่พายเอาเท้าราน้ำมันก็จะมีในสังคมให้เราเห็นพวกนี้ มันมีทุกหย่อมหญ้าแล้ว บ้านไหนไม่มีแมงสาบก็
จะให้ตอแหลก็ได้นะซื่อๆนะ
อย่างนี้สิ มันต้องอย่างนี้สิอย่างนี้เขาเรียกรักกันจริง ดูสิ
จิ๊บนั่งกินขนมปังเก่าตัวเองไปนี่ยังนิ่มอยู่เลยนะ นิ่มนิ่มนิ่ม ไม่ได้ใส่ตู้เย็นไม่ได้ใส่เลยอะ ยังนิ่มอยู่อร่อยด้วย แต่เดี๋ยวเราจะรอกินขนมปังใหม่นะ
ไม่จะรอไม่พอหรอก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
คนต่อคิวเพียบแล้วตอนนี้
ขนมปังจับฉ่าย เอามาแบ่งใส่จาน <laughs> เล่นกันไป เขาบอกว่าเขาได้แป้งมาจากไต้หวันเนาะ
ไม่ใช่ เกาหลี
เกาหลี
คือ
สนุก
จะซื้อแป้งเวียดนาม ทางร้านส่งมาเป็นเกาหลี ก็เลยบอกทางร้านก็เลยฟ้องลาซาด้าว่า เฮ้ยไม่ตรงปกเว้ยผมขอคืนของ
อืม
ลาซาด้าก็เลยคืนของได้เลย แล้วเขาจะคืนเงินให้ แต่ว่าของไม่ต้องคืนเฮ้ยจริงดิ ว่าอย่างนี้ก็ได้แป้งเล่นฟรีนะงั้น
อืม
ก็เลยสั่งไปอีกรอบหนึ่งร้านเดิม ที่สั่งร้านเดิมเพราะอะไรไม่ใช่ว่านี่นะไม่ใช่เพราะว่าแบบมีคุณธรรมอยากให้นี่นะ กะว่าจะได้ของฟรีอีกรอบนึง คนเรามันต้องเหี้ยมให้ถึงที่สุด ถ้าจะเหี้ยมก็ต้องเหี้ยมให้ถึงที่สุด อย่าหวังว่าเราจะเป็นคนดี
โอ้เอาจานทุกอย่างมาเลยเอาเข้าไป อืมอืมอืม
จริงๆแล้วคือไม่ใช่หรอก แค่อยากจะ present ว่าบ้านฉันมีอุปกรณ์เยอะ
อืม
แค่อยาก present
คนทำก็เรื่องเยอะ
แค่อยาก present
จะทำขนมปังทั้งทีนี่งัดมาทุกอุปกรณ์ในบ้าน
นี่ยังไม่มีที่วางเลยเดี๋ยวมาอีกชุดหนึงเดี๋ยวมาอีกซีรีส์หนึ่ง ขึ้นมาอีกนะ แต่ว่าความที่แบบ
รู้สึกยังไงครับ ภูมิใจอ่ะ
Wow!
เป็นไงอ่ะ
วู
ลุ้นลุ้น
คือภาพแรกที่เห็นคือทำไมมันมาเริ่มเทิมขนาดนี้ มันพองมาเริ่มเทิมเลยนะ
แข็งไหม
แข็งเลย
แข็งโป๊กเลย
เนาะ
อืม
แสดงว่ามันบอกว่าแบบ50 นาทีนี่คือนานไปใช่ไหม
ใช่20 นาที บอกแล้ว
โอ้แต่ข้างในมันนุ่มแล้วนี่ นุ่มเฮ้ยอยู่มาจับมา
ดูว่าตีตีไม่สะดุ้งตียังไม่กระเพื่อมเลยเห็นไหม
ตีค่ะเจ็บ
เป็นกินเอามากินเป็นขนมปังกรอบซะ
เสียดาย
แนวแนว
เสียดายอะ
ไหนดูหน้าดิ
No. ฉันอายเพื่อนอายเพื่อน
มาถึงขนาดนี้แล้วไม่ต้องอายแล้ว
นี่คือด้านหลังนะ
อืม
นี่จรรยาบรรณ
ด้านหน้าไม่ต้องเอาหรอก
จรรยาบรรณของแพทย์
อืม
ไม่สามารถที่เห็นด้านหน้าได้หยุดอย่าถ่ายอย่าถ่ายด้านหน้าอย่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 าพอได้ให้เห็นด้านหน้าพอได้
เห็นด้านหลัง
อืมให้เห็นด้านหลัง
เร็วผ่าได้แล้ว
มา
เอาที่ผ่าขนมปังสิ มันจะมีเลื่อย มันเป็นเลื่อยอะมีดเลื่อยอะ นั่นแหละ อุปกรณ์เยอะเหลือเกิน เฮ้ย มันเหมือนหั่นหนังหมูเลย
มีความรู้สึกแบบมันเบานุ่มอะ
ไหนไหน
คือแบบเขาเรียกอะไรขนมอะไรนะ ขนมอะไรสาลี่เหรอ ไม่ใช่ขนมอะไรอะเขาเรียกขนมอะไรวะขนมอะไรวะ
ก็สาลี่อะแหละ เออแต่นุ่มอันเนี้ยนุ่มเนี่ยจิ้มลงไปนุ่มอยู่
ดูดิ ดูดิ ดูดีมีชาติตระกูลอะ
แต่กลิ่นไม่ได้อ่ะกลิ่นมันแป้งแปลกๆอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นิ่มอยู่เนี่ย
มันจะโชว์มันจะโชว์ตอนที่แบบนี้เห็นไหม
อืม
จะให้โชว์ตอนที่มันดึงๆนะ
อืมดึงดึง
เหมือนกับแบบเยลลี่กันเออแหมเอ้ยมันมาโฆษณาว่าของมันเป็นเยลลี่ ของเพื่อนก็เยลลี่เหมือนกันแหละดูนะไม่สามารถตั้งเป็นตั้งได้เลยฮะ
ไม่อันนี้เขาเรียกว่ามันไม่มีทรง
เดี๋ยวไปดิเดี๋ยวตัดดิแป๊บนึงดิแป๊บนึงดิแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงดิตัดดิให้เพื่อนตัดไปดิคือถ้าเพื่อนไม่อบนานไปกัน
อืม
รับรอง
เละวันนี้
คือแบบ
เพราะข้างในมันนุ่มอ่ะแต่ข้างนอกมันกรอบไปแล้วอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมฟาร์มเฮาส์ถึงขั้นโทรมาขอสูตรอ่ะ
มันกินได้จริงเหรอ
มันนุ่มมาก
ขี้มือทั้งนั้นเลย
มันนุ่มมากเลย
มันกลิ่นมันไม่โอเค
มันนุ่มมากเลยมึงอย่าโยนเพื่อนอย่างนี้เลยหมดราคาเลยแบบไอ้โยนเพื่อนอย่างนี้เลยแบบ
กินเหมือนสาบข้าวสารเก่าอ่ะเก่าแบบเป็นมอดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เกินไปอะ เกินไปอ่ะแบบ
ไป
เพื่อนดูดิเยลลี่เห็นไหมเห็นไหม
กินไปเลยคนเดียว กี่วันเนี่ย